สวัสดีครับ ตอนนี้กับผม TKBKung นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน mod ซอมบี้อีกเช่นเคย เราได้เปลี่ยนปืนใหม่แล้ว มี scope ยาวด้วย นี่เราจะใช้ปืนนี้ในการต่อสู้นั่นเอง เราจะไปดูกันมันอะไร นี่ อะ อะ เจ้าพวกแกะ เฮ้ย อย่า โอ้โหเกือบตาย ดีนะไม่เป็นไรมากนั่นแหละ นี่คือกระสุนที่เราใช้ เอ๊ะ ผิดกระสุน ผิดกระสุน ไม่ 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 ขอตัว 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 ขอตัวก่อนนะ ขอเวลาแป๊บนึง เตรียมของมาผิด กระสุนนี่ก็เอามาผิด ต้องเป็น อะไรนะ Classic Ammo Classic Ammo ต้องเป็น Classic Ammo อะไร Classic Ammo ต้องกระสุนนี้ เพิ่มขึ้น TEAMMOD P 0 เราแค่กด เล็ง ฮะ เรามีปืนแล้ว ในครั้งนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกัน ขอออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตัด ตัด ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ สิ่งแรกเราควรทำก็คือตัด ถ้ามีซอมบี้ตัวไหนบุกเข้ามาแล้วก็ยิงให้มันตายไปเลย ใช่ ยิงมันตายไปเลย มันปืนเรา มีปืน ปืน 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 Classic Ammo กระสุนปืนที่ใช้ ตัดต้นไม้มาสักสองต้นแล้วก็เราจะเริ่ม craft ลอง craft ไปเลย ไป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  Let's go ไปไป mod ในปืนเนี่ยไม่มีอะไรเทียบเท่าได้แล้วอะ เนี่ย mod ปืน mod เนี่ยไม่มีอะไรเทียบเท่า mod ปืน mod นี้ได้ mod ปืนที่มันสวย ดูซิมันยิงได้หรือเปล่าถ้าเรายิงขนาด โอ้ ลอบสังหาร อ้า ถ้าว่าเราไหมครับเตียงกันเถอะ การไปไปไป Go let's go let's go เล็งยิง ออกอาวุธ ออกอาวุธ ไปกันเลย บูมบูมบูม สิ่งที่เราควรทำก็เอาไม้ไปคราฟไป โอ้เราจะเซฟได้แล้ว เราคราฟมา แล้วสร้างบ้านริมทะเล กันเหมือนเดิมเนาะ เพื่อที่เราจะได้เอาตัวรอดจากพวกซอมบี้ได้ ครั้งนั้นเรารอดเพราะ นั่นแหละ กล่อง หนึ่ง สอง เราจะเก็บไว้ที่หลังแล้วเนาะกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ไปครับติ๊ก มากันเลย ขุด ที่ขุดหินมา ไป ไปพูด ทำไมตรงนี้มันดูมืดๆอ่ะ ก็แหลกดีเนาะ ดูมืดดีเหมือนกัน สวัสดี เจ้าแกะหวังว่าแกจะไม่รู้นะว่าฉันฆ่าพี่น้องแกไปแล้ว ใช่ไม่รู้ ไปกันต่อ ไปขุดหิน แกหมดเลย เฮ้ยว่าไงเจ้าแกะแถวนี้แกะเยอะดีเหมือนกันเนาะ แกะมันเยอะมากเลยเวอร์ชันนี้ อ้าวของดี โอ้ไม่นะ ขุดหินตรงไหนจะมาขุดหินตรงนี้ไม่ได้ ไปกันเลย ถ้าว่าเราไปขุดหินที่ดีกว่านี้ดีกว่า เผื่อ monster บางตัวมันรู้ไงว่าเรามา เราไม่กล้าลงอ่ะเราไปสร้างเมืองตัวเองดีกว่า บ้านเราก็อยู่แถวๆนู้นแหละ น่าจะรอด เราต้องรอด part นี้เราต้องรอด part ที่3แล้วไม่เหมือน part ก่อนๆที่เราตาย จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้วทุกคน ดูเอาง่ายๆเลยมันจะมืด นอน ขุดไป3บล็อก ดูมาประมาณนี้ รอมันมืด เอาเนาะ ก็ กดรอ บอกว่าคืนนี้จะไม่มี blood moon ถ้าคืนนี้ไม่ blood moon ข้าจะทุบเตียงแล้วก็ขึ้นไปเลย นอนได้ไม่มีแบบบลูเนี่ยไม่มี ตรงนี้ไม่มี blood moon ถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าดี ไป เราจะทำสิ่งนี้ได้ ช่างดีจริงๆ ช่างดีก็เหลือเกินกับหิน เพราะว่าจะไม่มีซอมบี้ ทุกคนได้ยินไหมบรอ ย้ายทิศทางเถอะ ทุกคนย้ายถิ่นฐาน ฟังดูแล้วก็ไม่น่าไว้ใจ ไปเถอะเพื่อน พวกเราต้องพูด เราต้อง หา ให้คุณหิน มา แล้วก็ ขวานหิน อาวุธก็ไม่ต้องเอาก็ได้เพราะเรามีแล้วปืนไง ทั้งปืนทั้งระเบิด ครบ เฮ้ยยังเหลือ เราไม่มีที่อยู่แน่นอนเราต้องย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆเราไม่ต้องมีบ้านถ้าเราจะเล่นให้จบนี่เราไม่ควรมีบ้านเลย หา obsidian ที่ได้ก่อนนะถึงจะมีบ้านได้ ไปไปไป go let's go ว้า ไปกันเลย ไป โอ้โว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 ้ น่าจะเป็นต้นเสียงนะ ถ้าเราได้ สิ่งที่เราควรไปที่เราควรหามากที่สุดนั่นก็คือหมู่บ้าน สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือหมู่บ้าน ดูแล้วไม่ใช่พื้นที่ที่เราขุดแน่นอน ซอมบี้ในมอดนี้มันขุดบล็อกได้ มันต้องใช่ คุณมันใช่แน่ๆซอมบี้แค่วันเดียวก็เริ่มมีแล้ว แค่วันเดียวทุกคน คือความยากของวันนี้ นี่ เดี๋ยวไปเลย เอาไป ไอ้ยิงระเบิด ไปไปทุกคน ไปไประเบิดระเบิดระเบิด ไป Oh no! Oh God, please no! โอเค ของเราน่าจะไม่เหลือแล้ว โอเค ในมอนนี้มีแกะเยอะ ไม่ใช่สิ ในพื้นที่แถวนี้มีแกะเยอะ ห้ามซ่ากับแกะเด็ดขาด คือฉันต้องหาของใหม่ทั้งหมดเลย ปืนเนี่ย คราฟใหม่ไม่ได้นะ ยาก เรารู้เราต้องทำยังไง หนึ่ง บินไปที่หมู่บ้าน สอง นี่แหละพื้นที่ที่เราตายแถวๆนี้เนาะ สอง หาปืนและคราฟเอาเศษของที่เรามีแล้วเราตาย ทำตัวชิล ฉันรู้เลยว่าต้องมีรอยระเบิดอยู่แถวนี้ เออ นั่นไง เจอแล้ว หวังว่าจะจำหน้าเราไม่ได้ โอ้ ดูสิ จะเอาจากไหนมารอดเนี่ย ดูนั่นสิ เอาจากไหนมารอด ดูของทั้งหมดฉัน มันโดนระเบิดหายหมดแล้ว มันโดนระเบิดจนกลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้ว เหลือไว้แต่กล่อง กระเป๋าก็อยู่ ทำไมเราไม่คิดเก็บของไว้ในกระเป๋าเนี่ย โอเคทุกคน ตามแผนกัน เราจะต้องวาร์ปไปที่หมู่บ้าน วันนี้มันยากกว่า RL ครับ หรือเปล่า ไม่รู้ ไป ระหว่างทางก็แวะซื้อของ โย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  โรยเมล็ดโรยเมล็ด เอาของออก ไป เรารู้แล้วเราจะทำยังไงหนึ่ง เราต้องหาเขตแดนกว้างๆของตัวเอง สองเอา obsidian มา แค่นั้นแหละ ทำเขตแดนในนั้นแหละ แล้วก็เอาประตูเหล็กด้วย ข้างล่างก็นั่นด้วย ประมาณนั้นแหละ โอเคงั้นเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน โอ้นั่นแหละทำเลเดี๋ยวจะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับฝั่งนั้นแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครมาดูใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันให้ช่อง TKBKung เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บาย